ใครอยากออก ใครอยากออก ออกไหม ออกไปวิ่งไหม ใครอยากออก <coughs> โม่อยากออกครับโม่อยากออกครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มิงมิง ร้อนนะ เล่นน้ำเหรอ โม่เล่นน้ำเหรอ ไปวิ่งไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เป็นตะหมวนเนาะเพิ่งอาบน้ำให้เนาะ เอาแล้วไปนอนในหญ้าทำไมล่ะลูก <laughs> เป็นอะไรเหรอ ไปนอนหญ้าทำไมล่ะลูกจ้า เอาทำตัวเป็นงูแล้ว เอาจ้า จ้า อันนี้เป็นอะไรเนี่ยหาปลาเหรอ จ้าหนู จ้าไม่นอนอย่างนั้นเหรอลูก จ้า โอ้ย โอ้ อร่อยไหม กินหญ้า เอาอีกแล้วนอนอีกแล้ว นอนอีกแล้ว หมาทำตัวเป็นควายนะเนี่ย ชอบแช่น้ำ เป็นควายได้ไง สนุกเนาะสนุกจัง อ้าวเพิ่งอาบน้ำให้นะโม่นะ กินหญ้าแล้วก็นอนเหมือนควายอะ นอนในบวกน้ำ <laughs> เฮ้ย ไอ้โม่ มึงนี่ <laughs> ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย บักหม้อ บักหม้อบักหม้อ หม้อ โอ้ เล่นน้ำ โม่น่าเกลียดมากเลยโม่พี่เพิ่งอาบน้ำแปรงขนเป่าขนให้หนูนะโม่นะ โอ้โคกเพิ่งอาบน้ำ เอาหาปลาเหรอ เอาหาปลาหาปลา พวกหาปลาครับ มุดเข้าไปหมดหน้าเลยลูกมุดเข้าไปแบบหมดหัวเลยอะ นอนหงายเลยนอนหงายเลย นอนหงายแบบให้มันขนข้างหลังให้มันโดนขนด้วย มุดเข้าไปอีกมุดดำน้ำดำดูปะการัง เพิ่งอาบน้ำ เพิ่งอาบน้ำเมื่อวาน สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่ง ซึ่งชอบอาศัยอยู่ในน้ำ เป็นแหล่งน้ำแห่ง ตามธรรมชาติ เขากินพืชเป็นอาหาร ชอบอยู่ในที่ชุ่มชื้น และ ก็สลัดขี้โคลนใส่คน เปียกหมดเลย มาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอ หาอะไรอ่ะ หาปูหาปลา หาหอย หาปูหาปลาหาหอย โอ้ย <laughs> ตรงนั้นมันตรงนี้ไม่เปียกลูกหนูไปตรงนู้นน้ำหนูจะได้เปียกๆนู่นเปียกๆหนู จะได้สะใจนะ ไป นั่นแหละนั่นแหละนอนลงนอนลง นอนลงไปเลย นอนลงไปเลย